สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก BYD High Class แหลมฉบังชลบุรีนะครับ วันนี้โอ๊ตพามาดูตัว BYD Dolphin Extended นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปของ Dolphin เลยนะครับ สีจะมีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนะครับ ส่วนสีที่โอ๊ตพามาชมตัวนี้เป็นสีขาวนะครับ ตัว Extended จะมีความเป็นเอกลักษณ์ก็คือสีตัวถังจะเป็นสี two-tone นะครับ ฝากระโปรงหน้าแล้วก็หลังคาจะเป็นสีเทาดำนะครับ ส่วน Extended ตัวนี้มันจะเป็นหลังคากระจกอยู่แล้ว ข้างบนก็เลยจะออกเป็นสีดำนะครับ ส่วนสีขาวจะมีลายล้อแม็กเฉพาะก็คือเป็นลายนี้เลยครับ เป็นลายซี่ๆปัดเงาแบบนี้เลยนะครับ ดูเท่กว่าสีอื่นๆนะครับ เพราะสีอื่นๆล้อแม็กจะเป็นตามสีของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ 205 50 R17 ครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆตัวรถนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นรถ test ของเรานะครับ เซ็นเซอร์เราจะมีให้หน้า 2 หลัง 3 เลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองรอบคันมี blind spot ให้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายลากยาวนะครับ เป็น LED เส้นยาว เรามีใบปัดน้ำฝนให้นะครับ แบรนด์อื่นอาจจะไม่มีครีบฉลามเรามีให้นะครับ ฝั่งขวาหรือฝั่งคนขับก็จะมีปุ่ม Keyless Entry ให้นะครับ มีตำแหน่งของตัวแตะ NFC card นะครับ แล้วก็ฝาชาร์จจะอยู่ฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับ จะได้มองเห็นง่ายๆนี่ sizing เล็กกว่า Atto นิดหน่อยนะครับ ฐานล้อสั้นกว่าประมาณ 20มิลลิเมตรนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 150 กิโลวัตต์นะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 160 นะครับ top speed 160 ส่วน 0 ถึง 100 ใช้เวลาประมาณ 7 วินาทีนะครับ แบตตัวนี้ 60 กิโลวัตต์อาวนะครับ ชาร์จเต็ม 1 ครั้งวิ่งได้ไกล 490 กิโลเมตรนะครับ สามารถกุญแจอยู่กับตัวสามารถเปิดได้นะครับ เบาะหนังภายในจะเป็นสีอ้างอิงจากตัวรถภายนอกนะครับ ตัวนี้รถสีขาวเบาะหนังจะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีเทานะครับ แล้วก็มีคลิปสีเทาแบบนี้ เบาะคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง คนนั่ง 4 ทิศทางนะครับ มี wireless charge นะครับ ตัวเบาะจะมีระบบเป่าลมออกมาจากตัวเบาะด้วยเป็นเป่าลมเย็นนะครับ ด้านบนจะเป็นหลังคา panoramic สามารถปิดให้นะครับ ด้านในก็จะตกแต่งแฟชั่นแบบนี้จ๋าๆแบบนี้เลยสวยๆพวงมาลัย multifunction 3 ก้านนะครับ หน้าจอคนขับ 5 นิ้ว หน้าจอ Entertainment 12.8 นิ้วนะครับ ตำแหน่งเกียร์อยู่บริเวณนี้ สามารถขึ้นลงเป็น R D แล้วก็ P ได้ เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้นะครับ โอเค ไปชมด้านหลังครับ ด้านหลังกว้างขวางนะครับ พื้นที่ด้านหลังราบเรียบได้ครับ มีจุดชาร์จให้ครับ USB A USB C ให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ มีที่รองแขนให้ด้วยนะครับ รถเรา มีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2 ตำแหน่งนะครับ เบาะหลังสามารถพับได้ 60-40 นะครับ เพิ่มความจุของจาก 345 เป็น 1,310 ลิตรนะครับ เดี๋ยวผมไปพาไปชมด้านหลัง นี่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลย ด้านล่างก็สามารถวางของได้อีกนะครับ จะวางเป็นอาหารเป็นของที่มีกลิ่น สามารถวางด้านล่างได้ ตัวรถมีสาย V2L ให้มีชุด ปะยางฉุกเฉินให้มี Portable Charge ให้นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 859,999 บาทนะครับ ถ้าเป็นตัว Standard จะอยู่ที่ 699,999 บาทครับ สำหรับใครที่สนใจจองตอนนี้ สามารถจองเข้ามาได้เลยนะครับ คิวไม่ยาวแล้ว และนี่ก็เป็นพามาชมตัว BYD Dolphin Extended นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ